สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Annette เนาะซึ่ง Annette เป็น mage ที่ โดนปรับมาเนาะ ก็ได้สักพักหนึ่งแล้วครับผมก็ปรับมาทาง nerf เนาะก็จะไม่ค่อยเก่งเท่า ตอนที่เพิ่งปรับ up มาใหม่นะครับ ก็เรามาดูกันว่าจะยังพอเล่นได้ไหมเนาะสำหรับ Annette นะครับผม ก็ Annette เนี่ย เป็น แต่ก่อนเป็น support เนาะก็โดนปรับมาให้แบบ skill กลายเป็น mage นะครับผมโอเคก็อันนี้ก็เคลียร์ creep ไปก่อนเนาะ เขาจะเคลียร์ creep ไวกว่าเราอยู่แล้วเนาะ ถึงเขาจะ up skill 1หรือ up skill 2เขาก็เคลียร์ไวกว่าอยู่ดีนะก็ไม่เป็นไรเนาะ Annette นะผมเป็นตัว late game ที่ค่อนข้างเก่งนะผมค่อนข้างป่วนมากเลยนะเพราะ skill ของเขาเนี่ยค่อนข้าง ไวเนาะถึงแม้ว่าจะโดน nerf มาแล้วนะครับผม คือถ้าเกิดเป็น patch ก่อนๆเนี่ยที่ buff มาเนี่ยโอ้โห Annette นี่แบบ โกงมากเลยเนาะ skill แบบแป๊บเดียว skill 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 นะครับ แต่ patch นี้ก็โดน nerf ให้มัน skill เนาะออกน้อยลงเนาะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันปรับอะไรเนาะผมก็ลืมไปแล้วนะครับผม ว่ามันปรับมานานเนี่ยแล้วก็แต่พอรู้ว่าโอเคมันปรับไปทาง nerf เนาะ โอเคเกมนี้ก็เป็นลิเลียน่าป่าแล้วนะอันนี้ก็มาช่วยนิดนึงนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ย เราจะช้าไปเนาะ เดี๋ยวเรารอเคลียร์ creep ผม นี่ก็เช็คพุ่มได้เนาะ skill เรานะผม แล้วก็โอเคใช้ skill เช็คพุ่มมานะโอเคนี่เขามานะนี่ถอยนะผมเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ก็ Annette เนี่ยเป็นตัวที่ต้องมีของพอสมควรเลยนะเพราะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยจะทำอะไรค่อนข้างยากนะผม ถึงแม้ว่าตัวมันจะปรับให้ damage แรงขึ้นเนาะแต่ก็ยัง สามารถเล่นกับ carry ได้เนาะเอามากัน carry ได้นะครับ ว่า ulti ของเขาเนี่ยก็ยังสามารถผลักศัตรูออกจากวงได้เนาะ เดี๋ยวเมื่อกี้ก็มาช่วยบอลนะนี่ก็ลงไปข้างล่างนะครับผม นี่เพื่อนเราเล่นเสียเยอะอยู่นะแต่ไม่เป็นไรครับผม โอเคนี่โดนนะ ก็ให้ดูที่พลังแฝงเขาได้ครับผมหรือว่าเสียงเนาะถ้าเกิด skill โดนคนเนี่ยเสียงมันจะเปลี่ยนนะครับผม หรือไม่ก็ถ้าเกิด ไม่แน่ใจก็เราก็ดูพลังแฝงเราก็ได้ผมถ้าพลังแฝงเราขึ้นปุ๊บก็คือมีคนอยู่เนาะ ทีนี้มาเช็คให้เพื่อนนะแต่ไม่ดูทรงไม่ดีอะไรนี่ถอยนะ เขาโซนเอาแล้วนะครับ ก็เทข้างบนแทนเนาะก็โอเคครับผมถือว่าเพื่อนเราทำดีนะ ยังถือว่าตามทันอยู่นะครับผม นี่แล้วก็รอเคลียร์ creep ครับผมแล้วก็ตัว Annette เนี่ยจะเป็นตัวที่ CC ไม่ค่อยดีนะจะเป็นตัวตอดซะมากกว่านะครับ แล้วก็ใน late game เนี่ยจะตอดได้ค่อนข้างแรงมากเลยนะ แล้วก็จะเป็นตัวกึ่ง mage กึ่ง sup เนาะ สามารถช่วยเพื่อนได้เหมือนกันนะครับผมหรือแม้แต่ทำจังหวะก็ได้เนาะ จังหวะนี้เพื่อนเข้านะแต่อันนี้เมื่อกี้ผมจะ flick เข้าก็ได้นะแต่เสี่ยงไปนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าเนาะ เลยถอยดีกว่าเนาะนี่ก็กลับเลนนะผมก็เล่น Annette ก็จะไม่ค่อยได้ทำอะไรเนาะช่วงต้นเกมนะ ก็ต้องรอของอย่างเดียวเลยนะ ก็จะเดินไปช่วย carry แล้วก็เนี่ยครับผมกลับมาฟาร์มเนาะ ก็จะเล่นประมาณนี้แหละครับ รอมีของเนาะพอมีของปุ๊บเราจะเล่นกับเพื่อนได้เก่งแล้วนะครับ ตรงนี้เขาเล่นเยอะเนาะโอเคไม่เป็นไรเราก็ขึ้นไปช่วยบนนะผม ช่วยเสร็จแล้วนะก็มาดูเพื่อนดีกว่าตามเพื่อนด้วยนะผมพยายามตามเพื่อนเนาะ กี้ถือว่าป่าเราทำดีนะ คี skill เขาตายสองจังหวะนี้ผมกลับเลนละต้องกลับเลนเนาะกลับมารับ creep นะครับ ว่าอย่างที่บอกผมว่าตัวเราเนี่ยใช้ของเยอะเนาะ ก็จากที่ได้ลองเล่นมาแล้วเนี่ย คิดว่าก็พอเล่นได้นะแต่ก็ไม่ถึงกับโกงเท่า patch ที่เพิ่ง buff มาเนาะ ก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นแล้วนะครับแต่ก็พอเล่นได้เนาะถ้าจะเล่นนะครับผม แล้วเกิดว่าโอเคมี mage ตัวอื่นที่ดีกว่านี้อย่างเช่น โรเลออน เป็น ยูเอะนะครับผมลิลิน่าอย่างเงี้ยคิกซี่ก็แนะนำให้หยิบก่อนดีกว่าเนาะ แต่อันนี้ก็ถ้าจะเล่นสนุกสนุกก็เล่นได้ผม ทีนี้ผมจะมากันนะแต่ไม่ทันนะผมไม่ทันจริงๆ เพราะว่าเขามี carry ด้วยเนาะเป็นป่านะผมก็เลยตีป้อมค่อนข้างไวนะครับ เราโอเคเปลี่ยนดีกว่าเนาะก็มากลางๆเหมือนเดิมครับผม ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่มีเป็นป่าเป็น carry เนี่ยน่าจะไม่แตกเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม นี่ก็โอเคมาเหมือนเดิมเนาะมาเคลียร์ creep ครับผม เล่นเน็ตก็จะประมาณนี้นะครับผมเล่น mage เนาะก็จะเคลียร์ creep ก็ไปเติมเลนซะส่วนใหญ่เนาะ เราจะไม่ค่อยได้แช่เลน carry เนาะเพราะว่าเราไม่ได้กดมากับ ทีมนะครับผม เพราะเกิดสมมติกดมากับทีมเราอาจจะให้โอเคให้ offlane เนี่ย เอาได้โอเคมาดูจังหวะนี้ก่อนนะผม ก็ตอดไปเนาะนี่ผมไม่ใช้ ulti นะผมกลัวว่าใช้ ulti แล้วเขาจะกระเด็นออกนะผมก็จะเป็นการช่วยเขาไปแทนเนาะ โอเคนี่ก็เคลียร์ creep นะผม เคลียร์ creep ไปเลยเนาะ โอเคพอเราเคลียร์ creep เสร็จนะผมก็อันนี้กะจะมาตอดเขาก่อนนะเนี่ยครับ เราก็พยายามโยน skill แล้วก็ตอดเขาด้วยนิดนึงเนาะ แต่พอไม่ได้เราก็ขึ้นไปข้างบนเนาะ เดี๋ยวจังหวะนี้มานะผมนี่เขาจะ ulti นะเนี่ยผมรีบไป flick แล้วก็ ulti ใส่นะครับ เป็นการขัดเขาด้วยนะขัด ulti เขานะครับผม แล้วขัดให้เขาเนี่ยไม่สามารถหนีได้นะผมเพราะว่าจะโดน stun เนาะ ก็ใช้ไปเลยครับผม flicker นะไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าตัวเราเนี่ยมี skill ตัวรอดถึงจะไม่เยอะตามแต่ก็ อีกทีมก็ไม่ได้มีตัวล้วงจ๋าขนาดนั้นเนาะ โอเคนี้เข้ามาเล่นในนี้นะครับผมในป้อมเนาะ ยังดีที่ได้คนไวนะผม จังหวะนี้ก็ต้องมาเอา objective นิดนึงเนาะ เราก็ไปเคลียร์กลางครับผม เคลียร์กลางไวเนาะ แต่ลิกเตอร์ไวกว่านะผมอันนี้ลิกเตอร์น่าจะออกเป็น full damage เนาะเพราะว่า เคลียร์ creep ค่อนข้างไวมากอะนะ โอเคเขามีโวเคนแล้วโอเคเราได้ forty แล้วนะผม วันนี้มาเขาเลือกออกถูกนะถ้าเขาออกข้างเขาโดนเรานะครับผม แต่ว่าเขายังพอเล่นใช้ได้นะฝีมือยังโอเคนะผม ทีนี้เรารอนะนี่เขาก็โดดเข้ามาเราถอยนะผมเราสู้เขาตรงๆไม่ได้เนาะ แต่ถ้าต่อเนี่ยโอเคเราสู้ได้แล้วเห็นไหม เนี่ยถ้าต่ออย่างเงี้ยเราสู้ได้นะผม เนี่ยเห็นไหมโอ้เขาเจ็บกว่าเรานะ แล้วเกิดว่าเราเอาตัวเข้าไปแนบแบบสู้ตรงๆเงี้ยสู้ไม่ได้นะผม นี่ก็รอต่อเหมือนเดิมนะอุ้ยอันนี้ยังหลบทันนะผม ดีที่หลบทันเนาะ นี่วันนี้เขามานะ แบบ ไม่ต้องสนใจผมเราเคลียร์ creep ก่อนเนาะเน้นเคลียร์ creep ก่อนเป็นหลักนะครับ เนี่ยเห็นไหม เขาก็ถอยเนาะ อันนี้เขาหายนะ โอเคเขาอยู่ตรงนี้เนาะ ทีนี้ผมอยากจะลองทำ damage ให้เขาได้เยอะที่สุดเนาะ ก็เลยเอาตัวเข้าไปแนบนิดหนึ่งนะครับผม โอเคแล้วก็ดักเนาะดัก รอต่อถ้าเผื่อเขาเดินทางลัดนะครับผม เนี่ยเราก็เคลียร์ creep แล้วผมเห็นไหมแล้วเราก็มียีน่าด้วยนะปา skill 2ก็เคลียร์ไวมากขึ้นนะครับ โอเคนี้เรามาพุ่มซ้ายเนาะเพราะว่าจะให้ยีน่าเล่นสบายแต่อันนี้เราดู minimap ละ ข้างล่างโดดเนาะอันนี้ต้องลงไปช่วยนิดนึงนะครับ แต่เล่นไนท์นะผม นี่ก็รอนะแต่เขาไม่เข้ามาผมก็ไม่เป็นไร โอเคจังหวะนี้ตอดไหมผมตอดนิดนึงเนาะก็เล่น ก็จะประมาณนี้แหละครับผมอาจจะดูลำบากหน่อยเนาะแต่ละเกมผมเพราะว่า เราไม่ได้ขอเพื่อนนะว่าต้องทำนู่นทำนี่นะครับผม เราแค่เล่นตามหน้าที่ของตัวเองก็ให้ดีก็พอนะครับผม ตรงนี้ถอยก่อนเนาะ นี่เราเคลียร์ creep ก่อนนะ โอเคเราเคลียร์ creep เสร็จละ นะเดี๋ยววันนี้เคลียร์ตัดมาเคลียร์ creep ไปรอบนึงเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะผมยังไม่ค่อยมี fight เนาะ วันนี้เขา ท้ายากนะครับอันนี้ผมหลบได้เนาะ เพราะว่ามันโจ่งแจ้งกันไปอันนี้เนี่ยเราเน้นต่อคนก่อนนะผม ต่อคนเป็นหลักแล้วโอเคจังหวะนี้ ก็รอเหมือนแล้วผม นี่ผม <laughs> สไลด์เข้าไปเลยยังดีนะผมที่มีแค่เมดเนาะ เพราะถ้ามีคนอื่นเนี่ยผมอาจจะไม่รอดนะครับผม แคนตีไปนะ เรายังไม่ตีเขามาผมก็ skill 1อย่างเดียวก่อนเนาะ เดี๋ยวไปล่างครับผมนี่ตอดนะ นี่ฮะตอดได้ก็ตอดนะเจ็บนะผมลัมเบอร์ นี่มันต้องมาช่วยล่างเนาะโอเคไม่ต้องช่วยแล้วก็ได้ผมโอเคมาตรงนี้ดีกว่านะ ที่สไลด์เนี่ยครับผมเน้นตอดคนก่อนเนาะ ถึงเขาจะได้ buff แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็อย่างน้อยก็ได้ต่อเขานิดนึงก็ยังดีครับผม จังหวะนี้ รอนะรอจังหวะอันนี้เขาสไลด์ขึ้นบนเนาะ ก็เลย skill ไม่โดนเนาะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้ตอดนิดนึงอันนี้ผม skill ไปที่ป้อมนะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน โอเคมาจังหวะนี้โอเคเพื่อนเล่นบนนะนี่ก็มาช่วยนิดนึงนะครับ นี่ฮะเราก็ปา skill ไปตอดไป เราพยายามเดินบ่อยๆเนาะ cooldown เราจะได้ไวขึ้นนะผมพยายามอย่ายืนนิ่งๆพยายามเดินแล้วก็ตอดเห็นไหมครับเขาจะมาเคลียร์ มังกรยากมากนะแต่ก็ยังเคลียร์ได้ครับผมเพราะว่ายังเป็นแค่นี้เนาะโอเควันนี้ตีนะครับผมเนี่ยเห็นไหม นี่ขัดได้2แล้วเมื่อกี้ โอ้ยน่าทำสวยนะนี่ผมเข้าไปแทงนิดนึงนะครับผม ก็ถอยออกมานะ โอเคเราได้ป้อมกลางแล้วจังหวะนี้เราจะเล่นง่ายมากขึ้นเลยนะครับ ดูจะได้ป้อมหนึ่งไหมน่าจะได้ครับผม โอเคน่าจะได้นะเพราะว่ามีไฮยาเตะนะครับผมโอเคเราได้ป้อมกลางก่อนถือว่าดีนะผม เวลา late game มาเนี่ยเผื่อกอสเลเยอร์เลยมาจะได้ไม่ติดหนืดเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับผมเผื่อเขาแบบเกิดเหลือ10 วิพอดีอย่างเงี้ยก็จะซวยไปนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีนี่ละ โอเคตัดมาเคลียร์ creep เหมือนเดิมเนาะเนี่ยพยายามเคลียร์ห่างๆเนาะเนี่ยเห็นไหมครับตอนนี้เราต้องต่อคนนะอันนี้เขาแรงมากนะ เดี๋ยวต้องถอยนะผม ดีที่ถอยออกมาได้เนาะ ก็เคลียร์ creep ก่อนนะผมถ้าเกิดว่าคนมาเนี่ยก็ให้เคลียร์ให้พยายามตอดคนเนาะ ว่า damage เราเริ่มแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เราลงมาช่วยกับ carry บ้างดีกว่าเนาะ ก็มาเดิน carry นะผมเพราะว่าตัวเราเนี่ยก็เลี้ยง carry ได้เหมือนกันเนาะถึงจะเป็น mage นะครับ นี่เดินอ้อมดีกว่าเนาะเพื่อความ ชัวร์นะผมเพราะว่าเขาหาย เนาะ เพราะว่าถ้าเดินตัดพุ่มอาจจะเสี่ยงไปเราไม่เห็นนะว่าโอเคเขาอยู่ในพุ่มหรือเปล่านะครับ คือจังหวะนี้เราได้เจาะเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์ละ ก็จะตอดแรงมากขึ้นนะครับผมเนี่ยโอ้โห ตอดทั้ง slow ครับผม เนี่ยเราเน้นคนอยู่เนาะเคสนี้ช่วยนะผมอันนี้ช่วยเต็มที่นะเนี่ยเห็นไหม นี่ต้อง flick เลยนะว่าเสี่ยงกันไปนะผมนี่ถอยก่อนเนาะ นี่เขาเข้าสู่อยู่นะนี่ผมวางดักแล้วนะแต่เนี่ยผม damage มันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะ โอเคไม่เป็นไรเราก็ เน้นเดี๋ยวเราเน้นเคลียร์ creep ก่อนเป็นหลักเนาะ เนี่ยครับ วันนี้เขาอยากจะเล่นผมนะด้วยความที่เขาออก full damage เนาะก็เลยเนี่ยเห็นไหมครับ เขาก็เลยค่อนข้างไอ้นี่ไวอยู่นะ นี่ผมกะจะกลับแล้วแต่เขามาวางอย่างนี้ก็เนี่ยผมเราเน้นคนก่อนนะเห็นไหม เน้นคนก่อนนะผมตอดคนไปนะเนี่ยเห็นไหมเขาจะได้ไม่กล้ามาตีป้อมเราแบบฟรีๆเนาะถ้าเกิดเรามัวแต่ไปใช้ skill กับมังกรเนี่ย เราจะไม่ตอดคนนะนี่ตีครับผม ทำให้เขาเสียจังหวะเป็นหนึ่งจังหวะเนาะ ก็จะทำให้ป้อมตีได้อีกทีหนึ่งนะก็เขาก็ตายนะ เพราะว่ามังกรเนี่ยมันไม่ได้ตีป้อมแรงอยู่แล้วเนาะเมื่อเทียบกับ เอรันดอร์เนาะ ถึงแม้ว่าจะมีเกาะป้อมก็จริงแต่ยังไงเอรันดอร์ก็ตีแรงกว่านะเพราะฉะนั้นก็เน้นตอดคนก่อนเป็นหลักเนาะ เราต้องใช้ item ที่เรามีให้เป็นประโยชน์เยอะที่สุดนะครับผม โอเคจังหวะนี้ก็รอโซนไปเรื่อยๆผมเล่นโซนเนาะ นี่ก็สไลด์มานะผม แล้วก็ skill 2เราสไลด์ข้ามกำแพงได้เนาะ ก็ถ้าเป็น patch ก่อนเนี่ยจะป่วนกว่านี้เยอะนะผมแล้วก็ skill 1เนี่ยจะ <laughs> ใช้ได้รัวมากนะแล้วก็แรงด้วยนะแต่ patch นี้ก็โอเคโดน ปรับมาก็ถือว่าก็พอเล่นได้ครับผมแต่ก็ไม่ได้ใช่ว่ามันจะโกงขนาดนั้นเนาะ ถ้าเอามาเล่นป่วนแล้วมาเล่นต่อเนี่ยโอเคตัวนี้ตอบโจทย์เลยเนาะแล้วก็มาเล่นช่วยเพื่อนเนี่ย ใช้ได้นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแผนด้วยนะถ้าเกิดว่าเรากดทีมมาอย่างเงี้ยนะครับ โอเควันนี้เข้ากลางคืนแล้วเนาะ นี่ก็ยังเคลียร์ creep เหมือนเดิมครับผม ก็มีหน้าที่เคลียร์ creep นะครับแล้วก็มา gank กับเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเราดูจังหวะนิดนึงนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ไปช่วยบอลเนาะ ช่วยบอลเคลียร์นะผม วันนี้ล่างโดนนะ เราต้องลงไปแล้วนะครับ ยังดีที่เขา flick นะ เหมือนลัมเบอร์จะ flick มั้งครับไม่เห็นเนาะไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียอะไรเยอะนะ นี่ต่อนะผม ต่อได้นิดนึงก็โอเคครับผมนิดเดียวก็เอาเนาะ ขอแค่ให้ได้ต่อนะครับ โอเคก็เคลียร์ไปเนาะโอเคจังหวะนี้พอเล่นนะเหมือนเพื่อนเราจะโดนก่อนนะผมจังหวะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นี่ให้โล่นะแต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะตัวเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปคุกวงในเนาะ เรารอเล่นจังหวะนอกก็พอนะครับ จังหวะนี้ได้อยู่นะ นี่ใส่โล่แต่ carry เราลำผิดจังหวะไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรยังได้อยู่นะผม ก็คือ carry ลำปุ๊บไอ้ลัมเบอร์ยกพอดีนะก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเคลียร์กลางก่อนนะผม เราเน้นทำเลนตัวเองให้ดีก่อนเนาะเคลียร์ wave ตัวเองให้ดีก่อนแล้วค่อยไป gank นะครับ เพื่อเราตัวเราเคลียร์ wave ไวแหละวาง skill 1-2 รอบ creep ก็ตายหมดแล้วนะ ไม่โดนนะนี่ต้องเข้าไปช่วยนิดนึงไปต่อนะโอเค มันจะรอดนะเพราะเขามีเคียวนะผมนี่ก็ต่อไปครับผม นี่สไลด์ออกมานะ นี่ผมไม่ ulti นะผมดูแล้ว ulti ผมน่าจะผลักเขาออกแล้วไม่ดีอะไร โอเคมาเคลียร์ creep แล้วผมจังหวะนี้เริ่มไม่ดีละเพราะว่าเพื่อนเราตาย ไปแล้วนะครับผม ป่าเราตายเนาะ ก็ยังดีที่เขาไม่ได้เปิดก๊อตนะ โอเคจังหวะนี้ก็เดินอ้อมนิดนึงครับผมจังหวะนี้เป็นช็อตอันตรายนะ ยังดีที่ได้โอเคลัมเบอร์มาก่อนนะผมนี่ผมติ๊กให้ไปล่างคนหนึ่งนะ ก็โอเคยีน่าลงไปครับผม ก็เนี่ยพอแล้วก็พอเราโอเคจังหวะนี้เขาเปิดนะ นี่ skill ไปครับผมนี่ skill ไป ulti นะแต่ ยังไม่ได้นะผมไม่ได้ก่อนน่าเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรได้คนมาก็ถือว่าคุ้มนะครับ ได้คนมาคุ้มนะ ทีนี้ให้รอผม แต่เหมือนจะให้ไม่โดน carry นะแต่ก็ไม่เป็นไรน่าจะได้อยู่นะโอเค carry เรามีเกิดตอนนี้คุ้มนะผม เขาตาย4นะถึงเขาจะได้ก๊อตแต่ก็ยังไงเดี๋ยวเราก็ได้เคลียร์ก๊อตฟรีอยู่ดีเนาะ นะครับแล้วอันนี้เรา skill ใส่ก๊อตเลยเพราะว่าเขาคงไม่ขยับเข้ามาใกล้ๆแล้วล่ะ ในระยะเราเนาะก็เนี่ยครับผมตอดก๊อตไปเลย ถือว่าเขาเสียก๊อตฟรีนะ โอเคจังหวะนี้เราได้เปรียบสุดๆละ โอเคนี่เอา blue buff เนาะนี่พอผมได้ blue buff ปุ๊บเดี๋ยวผมจะขายรองเท้าเนาะแล้วก็ไปออกอย่างอื่นแทนนะครับ นี่เขาให้ผมนะยังดีนะผม โอเคแล้วก็ขอบคุณเขาหน่อยเนาะ จังหวะนี้ก็เดินนะผม นี่ก็ต่อไปนะเนี่ยครับ ต่อให้ได้เยอะที่สุดนะเนี่ยครับโอ้โหเจ็บนะ ผมออกเป็น Boomstick แทนรองเท้า Flashy Boots นะครับรองเท้าลูกคูดาวเนาะ ว่าลูกคูดาวผม40แล้วนะครับมี blue buff ด้วยเนาะ วันนี้เพื่อนโดนยกแต่มันไม่ค่อยมี damage เนาะถึงจะมีก็ไม่มีไม่ได้เยอะมากนะครับผม ทำอะไรลำเวเลสเราไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะ แบบลัมเบอร์นะผมโอเคเราก็เคลียร์ creep ไวไปเนาะ โอ้แต่จังหวะนี้เพื่อนเราโดนนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะยังได้อยู่นะ นี่ต้องต่อนะทีมไม่มีตัวตีป้อมเลยนะผม แล้วก็เป็น โทนด้วยเนาะเคลียร์ creep ไวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตอดไปเนาะนี่ครับผมพยายามตอดไปเนาะนี่หลบนิดนึงนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ให้โล่ครับผมให้โล่ทีหนึ่งก็ยังดีเนาะการป้อมตีได้ทีหนึ่งนะครับ ที่ผมเอาเป็น Boomstick เพราะว่ามันได้วิ่งไวด้วยเนาะ 5% นะผมถ้าจำไม่ผิดเนาะ นี่ผมบอกขอเพื่อนนะขอ buff นะครับ จะได้ใช้ skill ได้รัวๆเนาะ เดี๋ยวบอกว่าผมว่ายิ่งวิ่งไวก็ยิ่งไอ้นี่เนาะ ก็ผมออกมาแทนรองเท้านิดนึงนะผม ดูทรงแล้วลด cooldown ไม่จำเป็นละนะครับผมแล้วก็เราเนี่ยยืนดีอยู่แล้วเนาะระยะไกลเพราะว่าอีกทีมไม่มีตัวล้วงเลยนะผมเป็น2 carry เนาะ ก็เลยเราก็จะมีจังหวะยืนฟรีอยู่แล้วนะครับผม โอเคจังหวะนี้ก็ดักเนาะดักพุ่มก่อนนะครับผม โอเคแล้วก็มาเคลียร์ creep ไวครับผมอย่าพยายามเดินเนาะอย่าไปตีครับผมอย่าไปตีธรรมดาบ่อยนะผมพยายามใช้ skill ดีกว่าเนาะ เนี่ยครับ skill ต่อไปเนาะ ตอนนี้ตอนหน่อยก็ถือว่าได้ต่อเนาะโอเคจังหวะนี้มาดูจังหวะนี้ดีกว่าครับผม จังหวะนี้ยีน่าโดนก่อนนะอันนี้ผมไม่ได้เข้าไปนะเข้าไป ulti ครับผมเพราะว่าเสี่ยงกันมาเนาะ โอเคนี่ครับผมเรารอ ulti จังหวะนี้ดีกว่า โอเคจังหวะนี้ป่าเขาเสียก่อเกิดนะ โอเคแล้วก็เหมือนจะเข้าต่อได้อยู่นะผมนี่เข้าไปเลย carry เราลำสวนนะ นี่ครับเราก็รอต่อจากระยะไกลเนาะโอเคจังหวะนี้ผม flick เลยนะ flick ไป skill แล้วผม จริงไม่จำเป็นต้อง flick ก็ได้อยู่มั้งแต่ก็ไม่เป็นไรผม จังหวะนี้ต้องมาดันกลางแล้วนะครับอันนี้ผมกะจะไปช่วยนะแต่โอ้ด้วยความที่ ดิกเตอร์เขาเล่นเป็นสาย full damage เนาะก็ <laughs> เลย ป่าเราก็เลยยื้อได้ไม่นานพอนะไม่เป็นไรนี่ผมขายตัดเลือดแล้วออกไปในนี่นะ ว่าตัดเลือดไม่จำเป็นแล้วเนี่ยครับผมระวังตีอย่างนี้เลยนะ เขาโดนขัดอันนี้เขาเกิดนะผม กิวไปนี่เคลียร์ creep หมดไหมเคลียร์ creep หมดนะด้วยความที่เขาออกเป็น full damage นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ยังมี creep มาอีก wave หนึ่งพอดีนะโอเคก็จบไปแล้วผมสำหรับเกมนี้เนาะนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะก็สามารถนำไปเล่นกันได้นะผมยังเล่นได้อยู่นะสำหรับ Annette นะผมก็ถือว่ายัง ใช้ได้นะผมถ้าเกิดว่าอีกทีมไม่ได้กดมาเป็นทีมเนาะ ก็เก่งนะผมตอดไกลได้ดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วเพื่อนๆมีอะไรจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ